ที่บ้าน เวลา สี่โมงเย็น ฝนตกหนักมาก ลมแรงด้วยค่ะ นี่ตำบลย่านรีอำเภอสามเงาจังหวัดตาก วันนี้วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ตกหนักเลยลมแรง พื้นที่ไหนตกบ้างคะไปคอมเมนต์บอกกันได้นะเนี่ย ที่บ้านแบบลมแรงมากเลย อันนี้ตกมาได้ประมาณสักสิบกว่านาทีแล้ว น่ากลัว ไม่คิดว่าแบบลมจะแรงขนาดนี้ ฟังเสียงลมนะคะเนี่ย ลมกับฝนเลย ยกอุ้มน้องเลยลูก อืม นี่ ลมแรง ลมลม ฮะ อืมลมแรงฟ้าโทรศัพท์ที่ไหนลูก เดี๋ยวไปดูหลังบ้านนะ ดูหลังบ้าน
แม่เข้ามาในห้องก่อน
ไม่ไม่ไม่ทำไม
โทรศัพท์อยู่ในห้องหาไม่เจอ
ก็เปิดไฟสิ
เปิดไม่ได้ไฟดับดู
อ่ะไฟดับแล้วเหรอ
โอ้ มีแต่โทรศัพท์แม่คนเดียวมันอะ แม่แต่โทรศัพท์ภาษามีเจ็ดสิบ
ตอนนี้ไฟดับ ฝนตกลมแรงไฟดับด้วย เดี๋ยวลูกเดียวไฟฉายอยู่ไหน ไฟฉายอยู่ไหน
โทรศัพท์อยู่ในห้อง ในห้องนี้
ที่บ้านนะคะตำบลย่านรีอำเภอสามเงาจังหวัดตาก ตอนนี้ก็สี่โมง สี่โมงจะครึ่งละฝนตกลมแรงมาก เดี๋ยวให้ฟังลมข้างนอก ลมกับฝนเนี่ย ของปลิวหมดเลย น้ำเริ่มขังเยอะแล้ว ดูจากแบบบ้านข้างๆนะ ที่อื่นตกไหมคะเนี่ย อืม ไม่กล้าออกไปเลย ขอไปดูเด็กๆ ไฟดับแล้ว ใช่ หัวยุ่งหัวยุ่งยังเลย
แม่ตามสุบุรี
ตามไปยัง
ยังไม่ไป
เอาไปไม่ได้หรอกฝนตกลมไหนไหนไฟจะโทรศัพท์เธอ
นู่น บนต้นไป
ถอดปลั๊กก่อนไฟดับไปแล้ว
ไปเอาออกจากห้องตรงนั้นมา
ถอดปลั๊กอะไรให้หมดเลย
กินสารแบตไปหกสิบแปดอยู่ ไปดัก
ดีแล้วที่ยังได้ชาร์จโทรศัพท์
โอ้ยป้านั่งลงไปป้านั่งลงไปลูก
โอ้ ลม ของปิวเลย ตอนนี้ข้าว โอ้โห นั่นแหละลมแรง มีนะที่บ้านแบบปิดมิดชิด ลมแรงมาก ดูฝนฟ้าพยากรณ์ไม่คิดว่าจะตกเยอะแบบนี้ ไม่คิดว่าลมจะแรงด้วย ไฟดับไปละตอนนี้ นี่ข้างบ้านนะคะเป็นสวนกล้วยกล้วยน้ำว้าหลังบ้านนี่ก็จะเป็นสวนลำไย
แม่รถแก๊สมา
ฮะ
รถแก๊สมา
เขาจอดไหม
แก๊สมารถแก๊สมารถแก๊สมารถแก๊สมา
เขาจอดปะ โอโอมาหาแม่มา อืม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  เขาจะเข้ายังไงอะ ไม่มีใครกล้าลงไปเปิดประตูอะ เพราะฝน เขาเปิดเอง
ขึ้นลงมา
เออเขาเปิดลงมาเลยฟ้า <laughs> เปิดเอง วี ได้กี่ถัง กลัวลูกกลัว กลัว อุ้ย มาตอนฝนเป็นฝนเป็นลมเลยโหลมแรงมาก โอ้โหดูโอ้โหหลบก่อน โอ้ลมแรงอ่ะ ไม่คิดว่าจะแรงขนาดเนี้ย ไปชวนสาวบ้านก่อน เขาเอาอุ้มน้องแป๊บนึงอุ้มน้องแม่แม่แม่จะไปดูเลยแก ลม โอ้ยหลบก่อนค่ะหลบก่อน ลมอ่ะ โอ้ยปิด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  ขึ้นบนบ้านมั้งเขาจะขึ้นบนบ้านกันไหม โห วางก่อนไม่ต้องรีบก็ได้ลมแรง เอาแม่คืออะไร อืม อืม ป๊อปป๊อปเปิดไฟใต้ถุนเหรอ ป๊อปเปิดไฟใต้ถุน น่ะสวิตช์ไฟมันเปิดไว้นั่นน่ะ ป๊อปป๊อปมีตังค์มากี่บาท มีกี่บาทมีถึงห้าร้อยป่ะ เอามาใบนึง เอามาใบนึงแล้วพ่อกระจาย เอาพ่อจ่ายเลย แล้วก็รอตังค์ทอน ฮะ ตาเปิดไฟไว้ใต้ถุนไง
แม่แม่มันกระพริบ
อืม
ปิ๊บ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 
บอกให้ตาปิดไฟสิ
อ่ะปิดไฟดิ ฮะฮะ
ป๊อปิดป๊อปิดหลอดไฟกับห้าไฟมันกระพริบอ่ะ ฮะ ปิดไฟจริงไฟมันกระพริบ
จัดไปที่ใจ
อืม
แม่จัดไปที่ใจไง
ดู
จัดไปที่ใจ
ฮ่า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  นี่
ไม่มีไฟอ่ะ
อ่ะตาปิดผิดดวงแล้วมั้ง ว้า น่ากลัวไม่คิดว่าจะตกแบบแบบนี้ ดีนะที่ไม่มีฟ้าผ่า แทจะกลับบ้านแล้วเหรอ ดูหน่อย ไปกดของสามใหม่สิไปกดเครื่องสามใหม่ให้หน่อย กดเข้าใหม่ให้หน่อยตะกี้มันค้างแม่เอาขั้นเอา ไอ้นี่ลง
แม่
ค่ะ
ทาน
นี่พอดีที่บ้านฝนตกนะคะแล้วก็ลมแรง
แม่เหงาด้วยแม่
ที่อ่าอำเภอสามเงาจังหวัดตากนะ
แม่
ครึ่งชั่วโมงแล้ว
แม่
ไปที่อื่นสิก็ไปที่อื่น หมายถึงเอาโทรศัพท์ไปที่อื่น มีฝนหยุดละ ครึ่งชั่วโมง เกือบชั่วโมงอะ อืมอ่ะรีดน้ำออก
แม่ ต้มติ้วอ่ะต้มติ้ว
อืม เงียบแล้วฝนเงียบแล้ว ดูหลังฝนตก
แม่
น้ำขัง
มาดูติ้วให้ดูไหม
อืมอืมอืม
พูดแล้ว ติ้ว
บอกว่าไง โอ้โหดูบ้านคุณเต็มบ้านคุณเต็มหมูน้ำขังเดี๋ยวคุณเต็มจะได้ อันดูน้ำสูบน้ำออกกันอ่ะ
แม่ ลำธารลำธารขึ้นมาเอง
อ๋อแล้วเอ็นมาเดินขึ้นอ๋อ ลูก
อยู่บ้านไหนบันไดอ่ะ หมดเลย
แม่จะจบไหมพี่
ไปรีดน้ำเลยรีดน้ำรีดเลย
ได้ อยากไปเอาผ้ามันถูกของ
อืม ที่อื่นตกบ้างไหมคะ?